พชร์ อานนท์อัปเดตอาการล่าสุดหลังหน้ามืดจุกอกหายใจไม่ทัน ขอบคุณคนเป็นห่วง ทำเอาหลายคนตกอกตกใจและเป็นห่วงเป็นใยไม่น้อยค่ะ เมื่อทราบข่าวว่าผู้กำกับชื่อดังพชร์ อานนท์ที่เกิดอาการหน้ามืดจุกหน้าอกและหายใจไม่ทัน หลังจากวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะ และเกิดอาการคล้ายจะวูบเป็นลม จึงได้รีบมาตรวจเช็คอาการด่วนที่โรงพยาบาล ซึ่งเบื้องต้นหมอได้วินิจฉัยว่าเกิดอาการเหนื่อยและสงสัยว่าเกิดจากการเสียน้ำในร่างกายด้วยอากาศที่ร้อน ซึ่งล่าสุดพชร์ อานนท์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมอัปเดตอาการล่าสุดว่า ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วง อาการปกติดีแล้ว แค่ไปออกกำลังกายตามปกติ แต่หยุดเร็วไปหน่อย ธรรมดาต้องวอร์มก่อนแล้ววิ่ง พอก่อนหยุดก็ต้องดาวช้าๆแล้วค่อยหยุด แต่เมื่อวานพรวดพลาดหยุด นักข่าวมาสัมภาษณ์ ร่างกายเลยปรับตัวไม่ทัน อีกอย่างไปคนเดียวไม่มีใครดูแลก็เลยหายใจทีเหนื่อย และกินแตงโมก่อนวิ่ง น้ำตาลมันเลยเยอะไปหน่อย ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว นอนตั้งแต่สองทุ่ม ตกใจตื่นตอนเที่ยงคืน เห็นมีข้อความเข้ามาเป็นห่วง ก็เลยโพสต์แจ้งข่าว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ นึกว่าอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ก็เลยชอบทำอะไรคนเดียวจนเคยชิน สบายดีแล้วนะ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับพชร์ อานนท์อย่างล้นหลามค่ะ